สวัสดีค่ะ ไหมนะคะ พิสมัยดอกไม้กระดาษสาค่ะ พวงหรีดออนไลน์จังหวัดน่านนะคะ นอกจากจะมีพวงหรีดแล้วเราก็ยังมีดอกไม้หลังหีบนะคะ ดอกไม้หน้าศพนะคะ ทุกคนก็นี่เลยไม่มีใครอยากใช้เนาะแต่ก็จำเป็นก็ต้องใช้นะคะ เรียกว่าดอกไม้ไปสวรรค์ก็แล้วกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นชุดสำเร็จของเรานะคะที่เราจัดเรียบร้อยนะคะหนึ่งชุดก็จะมีนี่เลยค่ะ ตัวหลังหีบนี้นะคะหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็กรอบรูปนะคะกรอบรูปนี่เลยค่ะกรอบรูปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราแพนให้ดูชัดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรอบรูปหนึ่งส่วนใหญ่เราจะเล่นโทนสีนะคะ ก็จะใช้ขาวเป็นตัวนำแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอ่า กระถางนะคะหกกระถางค่ะทุกคนหนึ่งชุดก็จะมีเนี่ยค่ะหลังหีบแล้วก็กระถางกรอบรูปหนึ่งแล้วก็กระถางอีกหกนะคะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะคะหรือ ร้านที่บริการจัดงานต่างๆนะคะอยากได้ราคาส่งหรือราคาปลีกยังไงก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะราคาเบาๆเรามีใจรักค่ะแล้วก็อยากทำนะคะก็ ใครที่ชื่นชอบผลงานประมาณนี้นะคะก็ทักทายสอบถามกันเข้ามาได้นะคะรวมถึงดอกไม้และอุปกรณ์นะคะสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดไกลๆเนาะเราก็ไม่สามารถขนส่งไปได้ด้วยหลายๆอย่างนะคะเพราะว่าจัดสำเร็จแบบนี้จะใส่กล่องใส่อะไรได้ยากนอกจากขนใส่รถเราไปแต่ว่าน้ำมันก็จะแพงด้วยนะคะ ยังไงอุปกรณ์ต่างๆนะคะยังมีจำหน่ายนะคะเพื่อนๆสนใจก็สอบถามแล้วก็ทักทายตามที่อยู่หรือ ช่องทางการติดต่อใต้คลิปนี้เลยนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ